สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่าสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับในส่วนของฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะโซนทางด้านต้นน้ำนะครับจังหวัดในภาคเหนือ หลายพื้นที่น้ำเริ่มท่วมนะครับอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำป่าที่ไหลลงมา ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงอาการหนักนะครับยังมีแนวโน้มที่จะมีฝนเติมเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วง สิบสองนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ บ่ายถึงค่ำเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลแนวโน้มการเกิดฝนกันนะครับ วันนี้ในส่วนของร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน ตอนบนของประเทศไทยอยู่นะครับทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่อง ถ้าดูในช่วง สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับจังหวัดทางด้านภาคเหนือ ซึ่งเป็นโซนที่มีฝนตก ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันสองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังคงมีโอกาสตกต่อนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปางตอนนี้ฝนก็เริ่มมาเยอะนะครับพะเยา น่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับครบเลยนะครับในส่วนของ จังหวัดทางด้านภาคเหนือซึ่งเป็นโซนที่เสี่ยงต่อน้ำป่านะครับเนื่องจากมี ที่ลาดเชิงเขาในหลายพื้นที่แล้วก็รวมทั้งจังหวัดตากนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้าน พิษณุโลกก็ไม่เบานะฝนรอบนี้พิษณุโลกพิจิตรนะครับเพชรบูรณ์ รวมทั้งโซนทางด้านอีสานนะครับจังหวัดเลย หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับก็ ยังคงไม่ไม่ไม่แผ่วนะครับในส่วนของกลุ่มฝน แล้วก็ทางด้านอีสานใต้ฝนก็เริ่มกลับมานะครับหลังจากที่หลายๆท่านเฝ้ารอฝนนะครับจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับ ภาคตะวันออกสระแก้วปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อนะครับกรุงเทพมหานครนะครับมีโอกาสเกิดฝนกาญจนบุรี ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้โมเดลประมาณเที่ยงนะครับส่วนภาคใต้ ทางด้านตอนล่างฝนก็เริ่มกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรัง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ไปดูในช่วง สิบสามนาฬิกานะครับ ช่วง สิบสามนาฬิกา ฝั่งนี้นะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนน่าจะเยอะนะครับแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับเชียงราย พะเยานะครับแพร่น่านอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางนะครับจังหวัดตาก พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกเลยหนองบัวลำพูนะครับพิจิตรเพชรบูรณ์ แล้วก็อำนาจเจริญยโสธรมุกดาหาร อุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับสระแก้วด้วยนะครับแล้วก็ ราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ทางด้านตอนล่างนี้สุราษฎร์ธานี ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับ ตรังสตูล สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ไล่ดูเป็นรายชั่วโมงไปเลยนะครับพอมาช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกา สิบสี่ สิบห้านาฬิกานี่นะครับ การกระจายตัวของฝนก็ยังแช่อยู่จุดเดิมนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือ สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากเชียงใหม่ ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ อุตรดิตถ์ แล้วก็พิษณุโลก เพชรบูรณ์พิจิตร จังหวัดเลยนะครับเชื่อมมายังอีสานตอนบนจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย แล้วก็อีสานตอนใต้นะครับอำนาจเจริญมุกดาหารยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาปราจีนบุรีสระแก้ว ตะวันออกฝนเริ่มเยอะนะครับนครนายกปราจีนบุรี สระแก้วชลบุรีระยอง จันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็กรุงเทพปทุมธานี พระนครศรีอยุธยานะครับ นนทบุรีนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ ในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ ภูเก็ตตรัง สตูล นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็มีฝนเยอะนะครับภาคใต้โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ตอนล่างฝนก็เริ่มกลับมาเยอะนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมนะครับที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ พอช่วง สิบหกนาฬิกา ก็ยังแช่นะครับฝนในรอบนี้เป็นฝนที่เกิดจากร่องมรสุมที่เวลาตก จะตกแล้วก็แช่นานนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังนะครับ ยังคงเป็นจุดเสี่ยงทางด้านภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับ พะเยาน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูนลำปางนะครับ กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตร เพชรบูรณ์ จังหวัดเลยนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานี บึงกาฬแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็น อำนาจเจริญยโสธรนะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับนครราชสีมา แล้วก็ภาคกลางฝนเริ่มเยอะนะครับกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐม นนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการ นครนายกนะครับตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พังงากระบี่ตรังสตูลนะครับ นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังคงมีมีฝนตกหนักต่อเนื่อง เฝ้าระวังน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับพื้นที่ริมตลิ่งของแม่น้ำหรือว่าริมตลิ่งของลำห้วยนะครับ มาดูช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับเชียงราย พะเยาลำพูนลำปาง แพร่น่านนะครับอุตรดิตถ์ จังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร นครสวรรค์พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเลยอุตรดิตถ์ อุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ ทางด้านขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ ราชบุรีนครปฐมกรุงเทพ สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ แล้วก็รวมทั้งนนทบุรีปทุมธานี ทางด้านตะวันออกก็จะเป็นฉะเชิงเทรานครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ตะวันออกฝนเริ่มกลับมาเยอะ ส่วนภาคใต้ช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ภูเก็ต สตูล นครศรีธรรมราชนะครับ ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ภาคใต้ตอนล่างนี้ฝนก็เริ่มที่จะ กลับมามากขึ้นนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วม ที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานาน แล้วก็ น้ำป่าไหลหลากบริเวณที่ลาดเชิงเขานะครับ พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ ช่วงหัวค่ำ จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปางนะครับ พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตรนะครับ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬนะครับ ขอนแก่น นครราชสีมา แล้วก็บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทองกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรี เพชรบุรี กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนะครับ รวมทั้งเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ